จากสนามบินคันไซก็ออกเดินทางต่อโดยรถไฟใต้ดินเพื่อมายังสถานีจินไซบาชิแต่จะขอข้ามการอธิบายการเดินทางนะเพราะตอนนั้นแอบวุ่นวายนิดหน่อยเลยไม่ได้เก็บภาพมาจากสถานีชินไซบาชิเดินอีกไม่ถึงสิบนาทีก็ถึงที่พักโรงแรมคอมฟอร์ตโอซาก้าจินไซบาชิที่ใต้ตึกมีลอสันหมดห่วงเรื่องของกินยามดึกแน่นอนจากหน้าตึกต้องขึ้นลิฟต์ไปชั้นสองเพื่อเช็คอิน นี่บรรยากาศตรง front ตรงนี้จะช้าหน่อยเพราะเรื่องขอใบกำกับภาษีและการไม่เข้าใจในการสื่อสารบางอย่าง ที่นี่มีแบบประเมินภาษาไทยด้วยนะ เสร็จจากการเช็คอินก็ไปหยิบชุดคลุมอาบน้ำมี cotton bud ที่โกนหนวดและก็หวีอันจิ๋วนี่ห้องนอน และนี่ก็ห้องน้ำประตูเป็นแบบดึงออกตอนแรกดันเข้าไปก็ว่าทำไมเปิดไม่ได้โดยรวมห้องถือว่ากระทัดรัดนะอาจจะลำบากกับคนตัวโตนิดนึง เราข้ามไปดูอาหารเช้ากันเลยดีกว่าอาหารมีสองประเภทเป็นแบบตะวันตกกับแบบญี่ปุ่นมีขนมปังครัวซองวาฟเฟิลโยเกิร์ตกราโนล่าสลัดผักน้ำสตรอเบอรี่กีวีปั่นนมสดน้ำเปล่ากาแฟไข่คนไส้กรอกผัดผักซุปผักซุปข้าวโพดนี่มีชุดสำหรับเด็กๆด้วยแต่จะว่าไปอุปกรณ์ชุดอาหารของผู้ใหญ่ก็เล็กๆไม่ต่างจากของเด็กเท่าไหร่เลยที่นี่ใครทานเสร็จแล้วก็ต้องเอาไปเก็บที่รองรับภาชนะให้เรียบร้อย คลิปถัดไปเราไปดูบรรยากาศตรงป้ายหนุ่มกุลิโกะกัน